Asita Eco Resort ที่พักริมน้ำกลางธรรมชาติณอัมพวา แต่ก่อนที่จะไปรีสอร์ทผมขอแวะสอดส่องสาวที่ตลาดร่มหุบก่อนนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ตลาดล่มหุบตลาดล่มหุบนี้คือตลาดที่มีรถไฟผ่านนะครับ พอรถไฟผ่านเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะหุบร่มที่กางเอาไว้นั่นเลยเป็นที่มาของคำว่าตลาดร่มหุบนะฮะ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่รถไฟมาแล้วกันนะครับว่าตอนที่ตลาดหุบเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไง ตื่นเต้นปะ
หลังจากที่เที่ยวตลาดร่มหุบเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็มาไหว้พระขอพรต่อกันที่วัดเพชรสมุทรต้องบอกว่าวัดนี้ดังมากๆเลยอ๋อวัดดังเหรอ เปล่าหลวงพ่อเปิดลำโพงแพรมหลังจากที่ขอพรอยู่นานก็ถึงเวลามาเช็คอินที่อสิตาอีโครีสอร์ทรีสอร์ทที่อุดมสมบูรณ์แบบธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ตามมาได้เลย
และตอนนี้นะครับทุกคนผมมาอยู่ในห้องพักแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิวเป็นยังไงหนึ่งสองสาม
นอกจากจะมีมุมให้ยืนชมปลาแบบสบายตา ก็ยังมีที่พักให้นั่งชมปลาแบบสบายใจ ด้วยสไตล์การตกแต่งแบบ Modern Natural และวัสดุไม้คอกที่ตอบโจทย์ Eco Material และ Universal Design จึงทำให้ภายในห้องเรียบหรูดูหราแบบหมาไม่เห่า ถึงจะเห่าเราก็ไม่ได้ยินเพราะหมาอยู่ไกลแซม
คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบเมื่อยมากเดี๋ยวเราไปนวดกันดีกว่า
นอกจากที่พักจะสวยแล้วเนี่ย ก็ยังมีกิจกรรมให้เราทำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนวด
อ่าโอ้โอ้ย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 
おいおいおい、何ボケっとして。
แม่จ๋า
นอกจากจะมีกิจกรรมนวดผ่อนคลายแล้ว ยังมีกิจกรรมพายเรือดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ
จริงๆนะผมเนี่ย เป็นมือหนึ่งเรื่องพายเรือ
แล้วอีกมือไปไหนพี่
ด้วน
พายเรือมาแบบเหนื่อยๆ ก็มาต่อกันที่กิจกรรมทำน้ำสลัด น้ำสลัดอันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดเพื่อสุขภาพเลย
กินแล้วเป็นยังไงครับ
ก็จะผอมแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
และนี่ก็คือหน้าตาของน้ำสลัดที่ผมทำเองนะครับผม บอกได้คำเดียวเลยว่า อือหือ หลังจากที่เราทำน้ำสลัดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็มาทานอาหารกันต่อที่ริมคลอง ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยได้ feel จริงๆครับ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็ต้องคู่กับอาหารสุดแสนอร่อยนั่นก็คือ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วสูตรจากฮ่องกง เพียงแค่ฉาด้วยน้ำมันหอยหนึ่งรอบ และเทน้ำมันทิ้ง และตามด้วยราดซอสซีอิ๊วผ่านตัวปลากระพง จากปากจนถึงท้ายลำตัว แค่เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วสูตรจากฮ่องกง กลิ่นหอมน่ารับประทาน
อืมอร่อย
เขาว่ากันว่าใครที่ตื่นเช้าก็เปรียบเสมือนนกที่ออกหากินและได้หนอนมาเป็นอาหารก่อน ดังนั้นเราจงเป็นหนอนที่ตื่นสาย เราจะได้ไม่เป็นเหยื่อของนกที่ตื่นเช้า แพมล้อเล่นนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยทาง Asita Eco Resort เขามีชุดสังฆทานพร้อมทำบุญให้กับคนที่ไปพักด้วยนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำบุญทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆ นอกจากได้ทำกิจกรรมแล้วก็ยังได้บุญด้วยนะครับ อิ่มบุญแล้วแต่เรายังไม่อิ่มท้อง ไม่ต้องห่วงครับ ทาง Asita Eco Resort เขาก็จัดเตรียมอาหารยามเช้าไว้ให้เราเรียบร้อย โอ้โห น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม น้ำลายไหลเลยอะหน้าท้องตึงหนังตาเราก็หย่อน แต่อย่าเพิ่งพักก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไป นั่นก็คือพับผ้าเป็นรูปสัตว์ต่างๆ
เออคุณครูครับผมอยากพับเป็นรูปไหนะครับครู
ไหอะไรเหรอคะ
อ๋อไหจัวหัวใจครับ
เฮ้ยหลังจากเรียนพับผ้าเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็มาเรียนนวดผ่อนคลายกันต่อเลย ต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ผมไม่พลาดแน่นอนครับ
แขนตึงทั้งคู่นั่น
ไม่ได้จริงอ่ะ
ก่อนจะจากกันไปผมจะพาทุกคนไปดูอีกมุมโปรดของผมนะครับ นั่นก็คือเรือนไทยโบราณนั่นเอง
ไปที่รักเดี๋ยวเราไปข้างบนกัน
ซึ่งทาง Asita Eco Resort ก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆคนแต่งชุดไทยถ่ายรูปคู่กับเรือนไทย หรือถ้าใครอยากแต่งงานแบบไทยๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ โอ้ย ผมเกือบลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยครับว่า ก่อนจะเข้ามาพักที่ Asita Eco Resort ทางเข้าจะมีกระเป๋าสะพายและของฝากสวยๆงามๆ ทุกคนสามารถซื้อได้ในราคาไม่แพง ซึ่งรายได้ทั้งหมดทางรีสอร์ทจะนำไปบริจาคครับ ต้องบอกว่านอกจากจะได้เที่ยวแล้วเนี่ยยังได้บุญอีกด้วย และแน่นอนครับผมกิจกรรมดีๆแบบนี้อาหารดีๆแบบนี้ ที่พักหรูหราแบบหมาไม่เห่าแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวครับผมกับที่ Asita Eco Resort